กราบสวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับ วันนี้ ตัวเพรียดนกกิมปีนะ ตรงฝาก็อยู่ตรงนี้ นี่ฮะยังไม่ได้ใส่สปริงนะ ก็งามอยู่นะ ก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะ เอาไปต่อแล้วนกต่อก็อยู่ ในกรงนะ นกต่อก็เอาเข้ากรงไปละ เนี่ย ทำสีใหม่นะ ยังไม่ได้ใส่สปริงนะดู แต่ก็ลองเอาไปต่อฮะก็ได้อยู่ดีฮะ ก็เหมือนปกติทั่วไปฮะ ตะข่ายรูดได้นะ พอตบเดี๋ยวคลิปหน้า เอาต่อใส่สปริงนะฮะ แต่ช่วงนี้สปริงไม่ แพงนะไม่ได้ไปซื้อ ก็สปริงหมดอยู่บ้านด้วย เนี่ย ว้าตตทำปกตินะทำพอใช้นะ เราไม่ได้ทำขายนะโอ้มีใจติดด้วย นี่ฮะ ทำ พอใช้ไปนะ ไม่ได้ทำขายอะไรมากมายนะ ดูนะ เพนียดนกกินบีนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ